ด้วยครับ คือเดือนตุลาคมปี 2565 รัฐบาลไทยเราเพิ่งจะประกาศเพิกถอนสัญชาติไทยของเขาไป และมีการยึดอายัดทรัพย์สินในไทยเพื่อตรวจสอบ เพราะถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับเครือข่ายหลอกลวงและพนันออนไลน์ นี่ขนาดไทยเรายังต้องจัดการ แต่ในเขมรเขายังเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยู่เลยครับ
และยังมีนายเสอจื้อเจียงอีกนะคะ ที่เพิ่งโดนส่งตัวไปจีน
ใช่ครับ กรณีนายเสอจื้อเจียงเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของคำว่าเลือกปฏิบัติ นายเสอเนี่ยเป็นเจ้าของอาณาจักรเมืองใหม่ที่ชายแดนพม่าไทย แต่โดนจับที่ไทย และเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ไทยเราก็ส่งตัวเขาข้ามแดนไปให้ทางการจีนดำเนินคดีแล้ว ในขณะที่นายเสอโดนจับ แต่พวก Prince Group หรือฮุยวันกรุ๊ปยังลอยนวลอยู่เลย นี่แหละครับคือสิ่งที่คุณนิรมานชี้ให้เห็น ซึ่งเขามองการจับกุมนายเสอหรือการกวาดล้างบางจุด เป็นแค่การสร้างภาพเพื่อลดแรงกดดันจากจีน เพราะนายเสออาจจะไม่ได้มีคนคุ้มครองที่แข็งแกร่งเท่ากับพวกที่มีนามสกุลฮุน หรือพวกที่เป็นที่ปรึกษานายกโดยตรง คือใครไม่มีตั๋วก็โดนเชือดโชว์ไปแล้วครับ
แล้วสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะกับชาวต่างชาติที่โดนหลอกไป
ตอนนี้เกาหลีใต้กำลังเดือดจัดเลยครับ เพราะมีกรณีของนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ ชื่อพักที่ถูกหลอกไปทำงาน แล้วโดนทรมานจนเสียชีวิตในเขมร ร่างถูกพบทิ้งไว้แถวแถวภูเขาโบกอ เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่มาก กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีบอกเลยว่า ปีนี้มีคนเกาหลีหายตัว หรือถูกกักขังในเขมรไปแล้ว 330 เคส ถึงขนาดที่สนามบินอินชอนของเกาหลีต้องขึ้นป้ายเตือนตัวโตเลยครับว่า ระวังโดนหลอกไปทำงานเขมร ชื่อเสียงเขมรเนี่ยป่นปี้ไปหมดแล้วครับ แต่รัฐมนตรีท่องเที่ยวเขมรนายฮวดฮัก ก็ยังออกมาบอกว่าเที่ยวเขมรปลอดภัย เรื่องหลอกลวงเป็นแค่พื้นที่เฉพาะเป็นฝีมือต่างชาติรัฐบาลไม่เกี่ยวแม่ช่างกล้าพูดครับ
ไทยเราเนี่ยก็โดนหางเลขไปด้วยเต็มๆนะคะ
ใช่แล้วครับ สถานการณ์ของไทยเรากับเขมรตอนนี้เนี่ยก็ยังตึงเครียดอยู่ เพราะนอกจากเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้เขมรเป็นฐานหลอกคนไทยแล้ว ยังมีเรื่องข้อพิพาทเขตแดนทางทะเลเกาะกูดอีก เขมรก็พยายามใช้เรื่องพวกนี้มาปลุกกระแสรักชาติ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน คือเอาเรื่องไทยมากลบเกลื่อนเรื่องสแกมเมอร์ก็ว่าได้ครับ คุณนิรมานเขาก็วิเคราะห์ไว้ครับว่าเกมนี้อันตรายสำหรับเขมรเอง